สวัสดีครับ ผมบอสนะครับ จากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกับ Titoni Seascoper สามร้อย นะครับ ในรูปแบบ Black Edition นะครับ ซึ่งทำมาเป็น Limited Edition ด้วยนะครับ ก็เรือนนี้นะครับ หลังจากที่ทางแบรนด์เนี่ยเปิดตัว Seascoper สามร้อย นะครับ น่าจะประมาณ เจ็ดแปด เดือนที่แล้วนะ ก็ประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับ คือใครที่ไม่เคยเล่นแบรนด์ Titoni ก็หันมาเล่นกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรือนหนึ่งนะครับที่โคตรจับต้องได้แล้วก็คุ้มราคานะครับ วันนี้นะครับทางแบรนด์ก็เปิดตัวเป็น Black Edition ที่ทำมาในรูปแบบสีดำล้วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าปัดที่ออกเงาเงาขอบเงาเงาที่เป็นเซรามิก รวมถึงตัวเรือนนะครับที่เป็นรมดำแบบเคลือบ coating แบบ ดี แอล ซี นะครับ รวมถึงตัวเม็ดตัว crown ตัวฝาหลังนะครับ ตัวสายนะครับ ตัวบานพับ คือบอกได้เลยว่าใครที่ชอบนาฬิกาคุมโทนแบบออกแนวมืดๆสีดำเนี่ย เพื่อนๆต้องรักเรือนนี้แน่ๆนะครับ เรือนนี้เอาเอาแบบสารภาพตามตรงเนี่ยคือความหล่อเนี่ยมันเหมือนแบบนาฬิการาคาระดับ สี่ห้า แสนเลยนะครับ อันนี้ผมพูดไม่ได้เวอร์วังอะไรเลยนะครับ คือคือดีมากอะ่ะ คือเรือนจริงแบบโอ้โหแบบกริบกริบบอกได้เลยว่ากริบกริบและแถมผลิตแค่ห้าร้อยเรือน ก็ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมทำออกมาน้อยมากๆขนาดนั้นนะครับ ซึ่งในไทยเนี่ยรอบแรกเนี่ยที่ทางแบรนด์เนี่ยก็แจ้งมาก็ไม่ถึงสิบเรือนนะครับ ใครที่แบบสนใจเนี่ยผมอยากบอกเลยว่าเรือนนี้แบบดีมากนะครับ เป็นหนึ่งเรือนที่ผมคิดว่าน่าจะหาของไม่ได้แบบอย่างรวดเร็วแน่นอนนะครับสำหรับเรือนนี้ ก็ก่อนอื่นเนี่ยผมขอไปทวนในสเปคกันก่อนนะครับ ใครที่มี Titoni Seascoper สามร้อย เหมือนผมอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ตัว case size ต่างๆเนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับ ก็คือ case size สี่สิบสอง นะครับ ความหนาอยู่ประมาณ สิบสองจุดสอง ถึง สิบสองจุดห้า มิลนะครับ หูสายใช้เบอร์ ยี่สิบ lug to lug อยู่ประมาณ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องก็ตามนี้ทุกอย่างนะครับ ก็สเปคเดียวกันทั้งหมดนะครับสำหรับในเรือน Seascoper สามร้อย ธรรมดานะครับ แต่เรือนเนี้ยจุดพิเศษอย่างหนึ่งของเขาก็คือในรูปแบบของฝาหลังนะครับ เขาจะตีตัวแบบว่าประมาณว่าเป็น Black Edition ติดให้แล้วก็เป็น one of five hundred เขียนเป็นหนังสือตัวหนังสือตัวเต็มใหญ่เลยอยู่ตรงฝาหลังนะครับ คือฝาหลังเนี่ยสวยมาก มันเป็นสีเดียวกับตัวเรือนเลยนะครับ แล้วก็เขาคุมโทนมาทั้งหมดเป็นรูปแบบสีดำหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายที่ติดตัวเรือนมาให้นะครับ สายยาง ซึ่งสายยางเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อในตัวรุ่น Seascoper สามร้อย ปกติอ่ะอ่ามันจะให้มาเป็นสาย stainless steel นะครับ แล้วก็จะแถมให้เป็นสายยางใช่ไหม แต่พอมาเป็นเรือนนี้ปุ๊บเนี่ยกลิ่นอายของความที่มันเป็น สาย steel เนี่ยจะหายไปครับเขาจะติดตัวเรือนมาเป็นรูปแบบสายยางและและและสายที่แซมเนี่ยจะเป็นสายแบบสายผ้านะครับก็ออกแนวแบบ carbon tech ในรูปแบบของ Seascoper หกร้อย เลยทีเดียวนะครับก็ยืนพื้นเลยนะครับเหมือนใกล้เคียงกับ หกร้อย นะครับถ้าเกิดเราสังเกตในส่วนของตัวหน้าปัดของเรือนนี้นะที่เป็นตัว Black Edition นี้นะครับตัวหน้าปัดของเขาเนี่ยจะเล่นลวดลายหรือว่าตามหลักชั่วโมงตามชุดเข็มเนี่ยจะเป็นออกแนวสีคาร์บอนคล้ายๆเป็นสีเทานะครับสีเทาแบบเข้มๆหน่อยหนึ่งนะครับก็เวลาเรามองแบบเต็มๆแบบนี้มันอาจจะดูแบบหน้าหน้าปัดเนี่ยไม่สว่างจนเกินไปไม่เด่นมากเหมือนในรูปแบบสามร้อยปกตินะครับคือชุดเข็มชั่วโมงเข็มนาทีอะไรอย่างเงี้ยก็มีกลิ่นอายแบบเหมือน Black Edition นะครับซึ่งค่อนข้างที่จะออกแบบมาได้โคตรลงตัวโดยเฉพาะตัวจานวันที่เนี่ยที่ทำออกมาเป็นแบบจานสีดำตัวหนังสือแบบสีขาวนะครับแล้วก็มีกรอบสีเทาเหมือนสีเดียวกับพวกชุดเข็มชั่วโมงเข็มนาทีแล้วก็เข็มวินาทีเลยถ้าเกิดใครที่ใส่ตัวคาร์บอนหกร้อยอยู่นะครับที่เป็นรูปแบบคาร์บอนนะเพื่อนๆจะสังเกตได้เลยว่าตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเข็มวินาทีเนี่ยของเรือนสามร้อยตัว Black Edition เนี่ยจะเหมือนกับตัวหกร้อยคาร์บอนเลยนะครับ แต่นะครับเรือนเนี้ยตัวเรือนเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นคาร์บอนมันจะเป็น stainless steel นะครับที่ทำเป็นการเคลือบ coating สีดำแทนนะครับก็จะเป็นการเคลือบ coating แบบ ดี แอล ซี นะครับซึ่งก็จะแข็งแรงแน่นหนากว่า พี วี ดี นั่นเองนะครับ ก็ใครที่ชอบความงามในรูปแบบของสีดำเนี่ยผมว่าเรือนนี้แบบจัดจริงๆบอกเลยว่าสวยจัดใครอยู่เชียงใหม่ผมอยากให้มาดูจริงๆนะครับคือแบบ คือเรือนเนี้ยไม่ต้องพูดถึงนะครับผมเป็นแฟน Titoni อยู่แล้วเนี่ยผมใส่เองผมยังชอบเรือนนี้ด้วยนะครับซึ่งเรือนที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้มันก็จะเป็นเรือนของผมนั่นแหละนะครับซึ่งสายตัวบานพับต่างๆเนี่ยผมก็เอามาจับใส่อยู่ในขนาดข้อมือของผมเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งอันนี้ก็ เราสามารถ ดูได้เต็มที่เลยนะครับเรือนนี้ก็ใช้งานเองจริงๆนั่นแหละนะครับ ก็ถ้าเกิดเราดูในส่วนตัวฝาหลังเนี่ยรายละเอียด detail ของทางแบรนด์เนี่ยผมชอบในการลงที่มันครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นการ Certify ที่มันเป็นแบบ ซี โอ เอส ซี แล้วนะครับหมายเลขโครโนมิเตอร์นะครับรวมถึงตัวเรือนตัวอะไรต่างๆเนี่ยก็จะลงอยู่ในตัวฝาหลังทั้งหมดนะครับก็อย่างบางเรือนอย่างบางแบรนด์หลายคนอาจจะเข้าใจผิดเนาะซึ่งถ้าเกิดเราแบ่งแยกโครโนมิเตอร์เนี่ยผมขอเล่าก่อนนิดหนึ่งนะโครโนมิเตอร์เนี่ยมีหลายแบบนะครับบางเรือนเนี่ยก็แจ้งว่าเป็นโครโนมิเตอร์แต่ว่าไม่ได้ Certify บางเรือนก็ เป็นโครโนมิเตอร์แล้วก็ Certify แล้วนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดเรือนไหนที่เป็น Certify หรือว่าได้การรับรองจาก ซี โอ เอส ซี เรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวหน้าปัดเขาจะลงไว้ Certify แต่เรือนเนี้ยไม่ได้ลงเขียนว่าเป็น Certify หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเออเรือนนี้เป็นแค่โครโนมิเตอร์นะครับไม่ได้การรับรองซึ่งมันก็จะมีการแบ่งแยกนาฬิกาในเครื่องแบบนี้เหมือนกันแต่เรือนเนี้ยเขาไม่ได้เอาลงหน้าปัดนะครับแต่เขาจะลงในคู่มือใบรับประกันนะครับรวมถึงตัวกล่องต่างๆเนี่ยคือแบบครบหมดนะครับหมายเลขโครโนมิเตอร์แน่นอนแหละถ้าไม่มีหมายเลขก็คงไม่ได้การรับรองแหละนะครับอันนี้ก็คือครบหมดจริงๆนะครับก็อยากจะบอกว่าเออดูหน้าปัดอย่างเดียวบางทีเนี่ย อ่ามันก็บอกไม่ได้ทั้งหมดว่าเรือนนี้จะเป็นโครโนมิเตอร์ที่ certify แล้วหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ หายข้องใจนะเพราะว่าเราดูจากใบประกันดูตัวเลข run โครโนมิเตอร์แล้วก็แน่นอนแหละเรือนนี้เป็น certify เรียบร้อยแล้วนะครับ อัตราการเดินตรงเนี่ยผมยอมรับเลยว่าโคตรดี ใครที่กำลังมองหานาฬิกาสปอร์ตนะครับราคาไม่แรงมากนะครับแล้วก็อยากได้การเดินที่มันเที่ยงตรงมากๆใครที่เคยใช้โคโนมิเตอร์อย่างแบบเรือนนี้มาก่อนอย่างเงี้ยและจะให้กลับไปใช้ในรูปแบบปกติเนี่ยบางทีมันไม่ชินเพราะว่าอย่างปกติเดือนนึงเนี่ยเราอาจจะมาต้องตั้งเวลาประมาณแบบครั้งหนึ่งเนาะมันอาจจะคลาดเคลื่อนประมาณ ห้าถึงหก นาทีเนาะแต่พอมันเป็นโคโนปุ๊บเนี่ยมันจะคลาดเคลื่อนประมาณ สองถึงสาม นาทีซึ่งมันหายไปเกือบครึ่ง หลายคนแบบถ้าเกิดใครที่เล่นแบบหลักวินาทีจริงๆเนี่ยต้องใช้ทำงานหรือว่าใช้อะไรที่เป็นวินาทีจริงๆเนี่ยบางทีก็ต้องมองหานาฬิกาพวกที่มันได้การรับรองแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ต้องเคร่งเครียดเรื่องนาทีนิดหน่อยนะครับแล้วก็อยากได้นาฬิกาออโต้ซึ่งถ้าเกิดเราจะแบ่งเกรดเนี่ย โดยส่วนใหญ่นะถ้าใครที่เขาเคร่งจริงๆในรูปแบบของนาทีด้วยวินาทีด้วยเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมองนาฬิกาออโต้ซะส่วนใหญ่เขาจะมองเป็นนาฬิกาใช้ถ่านนะครับเพราะมันจะเดินตรงแบบมากๆนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการใช้งานเกี่ยวกับหรือว่าการแบ่ง ความเที่ยงตรงนะครับระหว่าง เครื่องโคโนกับเครื่องออโต้ปกติหรือว่าระบบใช้ถ่านนั่นเองนะครับ แล้วก็เราไปดูในส่วนของตัวหน้าปัดแล้วก็ตัวเรือนกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเกิดเราสังเกตเนาะในทาง Black Edition นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวตัวหนังสือเนี่ยก็ยังคงไว้ในลักษณะที่ฟอนต์เดิมความหนาเท่าเดิมแต่เนื่องจากทาง แบรนด์หรือว่าทางรุ่นนี้เขาทำมาเป็น Black Edition เนี่ยตัวหนังสือเวลาเราเอามาเทียบกันคู่กันระหว่าง ตัวปกติกับตัว Black Edition เนี่ยมันก็จะมีกลิ่นอายของความที่มันเป็นตัว Black Edition เนี่ยดูตัวหนังสือมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่าทำโทนสีมาแบบคุมโทนสีเทาดำเลยนะครับ ก็จุดหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนหน้าตาตัวเรือนตัวสายต่างๆเนี่ยก็ยังคงไว้ขนาดเท่ากับตัวสามร้อยปกติเช่นเดิมนะครับ ก็แต่ว่าเรือนนี้ย้ำอีกทีหนึ่งก็คือเขาจะมาในรูปแบบของสายยางแล้วก็สายที่แถมให้เนี่ยจะเป็นสายผ้านั่นเองนะครับ กลิ่นอายของความนาฬิกาที่มันเป็นนาฬิกาแบรนด์สวิสนะครับรวมถึงนาฬิกาสปอร์ตรวมถึงนาฬิกา รูปลักษณ์ที่มันเป็นภาพลักษณ์ที่หรูหราอย่างเงี้ยนะครับทางแบรนด์นี้ก็ทำออกมาได้อย่างดี คือสิ่งที่ผมชอบมากๆทางแบรนด์นี้แล้วก็จนเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยอย่างหนึ่งที่ผมชอบคือราคาเขาไม่แรงนะครับอย่างเรือนเนี้ยราคาป้ายของเขามาเพียงแค่ หกหมื่นแปดพัน นะครับซึ่งตัวปกติตัวสามร้อยเนี่ยป้ายเขาอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสามพัน ใช่ไหมซึ่งมันต่างกันเพียงเล็กน้อยแล้วก็คุณภาพเกรดประมาณเนี้ยถ้าเกิดเราเอาไปเทียบเคียงกับแบรนด์สวิสที่อยู่ในพิกัดเดียวกันหรือว่าสเปคเดียวกันนะครับหรือว่าวัสดุในการทำผลิตเหมือนกันอย่างเงี้ยนะครับคือมันโดดไปแบบ หลายแบบหลายเท่าตัวมากๆอ่ะมันเลยทำให้แบรนด์ Titoni เนี่ยถึงแม้ว่า branding ของเขาเนี่ยมันอาจจะไม่ดังนะแต่ผมบอกได้เลยว่าใครที่ชอบนาฬิกาเนี่ยหรือว่ารักในกลไกนาฬิกาหรือว่า รู้สึกว่าเอออยากได้นาฬิกาที่มันคุ้มค่า Titoni เป็นอีกหนึ่งเสียงนะที่ผมอยากเชียร์มากๆนะครับและอย่างหนึ่งนะครับทางแบรนด์เนี่ย Titoni เนี่ยก็ไม่ได้ทำในส่วนของ Limited เนี่ยมานานมากๆโดยเฉพาะในรุ่นสปอร์ตนะครับก็ใครที่นักเก็บสะสมนะครับนาฬิกาแบบผลิตน้อยอย่างเงี้ยนะครับก็แนะนำเรือน Black Edition นี้อีกเช่นกันนะครับ คือ หล่ออะโคตรหล่อนะครับหล่อมาก ใครที่ชอบสีดำเนี่ยผมว่าเรือนนี้เพื่อนๆต้องหลงรักแน่ๆนะครับ ขนาดผมยังไม่ชอบสีดำเลยนะครับผมยังชอบมากๆสำหรับรุ่นนี้นะ ก็จัดว่าเป็นอีกหนึ่งแบบ หนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆในตอนนี้นะครับใครที่ต้องการอาหารนาฬิกาแบบคุมโทนใส่แบบออกงานใส่สายลุยใส่สปอร์ตเนี่ยเรือนนี้ได้เลยสบายๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองขึ้นข้อให้ดู ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อไปนะครับเวลาเราใส่สายเนี่ยตัวเนี้ยมันจะไม่ให้มันยังไม่ได้ใส่มาให้นะครับเพื่อนๆต้องอ่าใส่ลักษณะนี้เอาสายเสียบเข้ารูตรงนี้นะ นะครับค่อยๆเสียบเข้ารูแล้วก็กดล็อกอย่างนี้นะครับแล้วก็ค่อยใส่ถ้าเกิดมันหลวมเพื่อนๆก็ทำการเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ในตำแหน่งนี้นะครับอ่าก็ใช้งานง่ายสายเวลามันอยู่บนข้อมือเนี่ยลักษณะมันปิดเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณนี้สายตัวที่มันตัวตัวที่มัน ปลายสายเนี่ยมันก็อยู่ข้างในนะครับมันจะไม่อยู่ข้างนอกนะครับมันก็ออกแนวแบบ เรียบหรูดูดีเลยทีเดียวนะครับก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ข้อมือของผมอยู่ที่ หกจุดสาม นิ้วนะครับเวลาใส่เรือนนี้ก็จะค่อนข้างที่จะดูแบบพอดีเลยนะครับเป็นนาฬิกาสปอร์ตที่ใส่ดูแบบเออก็ไม่ใหญ่มากนะครับ เวลาใส่ก็แค่กดอย่างเดียวนะครับมาถึงก็กดอย่างเดียวนะครับก็จะออกแนวประมาณนี้นะครับ เวลามองด้านข้างตัวเรือนเนี่ยคือแบบแบบ เหมือนไม่มีกระจกอ่ะมันทำการตัดแสงได้ดีมากนะครับกระจกของเขาเนี่ยโดยหน้าปัดสีดำเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนาะผมชอบเล่าในคลิปคือถ้าเรือนไหนไม่ดีจริงกระจกไม่ดีจริงลองดูหน้าปัดสีดำมันจะแบบมันจะสะท้อนแสงมันจะเห็นอะไรเยอะแยะมากมายแต่พอมันเป็นเรือนนี้เนี่ยมันคมกริบแล้วมันก็แบบเคลียร์ชัดเหมือนไม่มีกระจกเลยนะครับอันนี้คือแบบดีมาก อันนี้ต้องยอมรับเลยว่างานเขาดีแล้วก็เขาผลิตออกมาดีจริงๆนะครับ ใครที่ชอบคาร์บอนอ่าไม่ใช่สิใครที่ดูเรือนคาร์บอนแล้วรู้สึกว่าตัวเรือนคาร์บอนเนี่ยในในรูปแบบหกร้อยนะรู้สึกว่าตัวเรือนเนี่ยมันออกแนวแบบขุ่นๆด้านๆนะแล้วไม่ชอบชอบความเงาเพราะว่ามองสามร้อยตัวนี้เพื่อนๆจะชอบเพราะตัวเรือนการทำ coating เนี่ยมันจะออกลักษณะเงา พอเงาเนี่ยมาเจอกับขอบเงาอีกแล้วก็มาเจอหน้าปัดเงาอีกแล้วก็ได้กระจกแบบใสๆอีกนะครับมันเลยทำให้เรือนนี้แบบโอ้โหแบบโอ้โห เทพไปเลยอ่ะบอกได้เลยว่าดีไปเลยแบบเวอร์ไปเลยอ่ะนะครับ ลองดูเรือนจริงดูนะครับเรือนนี้แบบว่าโคตรอ่ะ ยอมรับเลยว่าแบบเรือนนี้ทำออกมาได้ดีมากๆแปะป้ายแสนห้าผมว่าก็ยังต้องแย่งกันซื้ออะเรือนเนี้ยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่มีอะไรสงสัยในเรือน Titoni Seascoper สามร้อยนะครับหรือว่าอยากได้ตัวปกติหรือว่าอยากเป็นเจ้าของเรือนนี้นะครับเพื่อนๆก็เพิ่ม คิว อาร์ Code ท้ายคลิปนะครับแล้วก็ทักมาสอบถามราคาพิเศษส่วนใครที่อยากทำรายการผ่านบัตรนะครับหรือว่าอยากผ่อนชำระอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ทำรายการผ่าน Shopee ได้เลยนะครับ น่าจะมีอยู่นะเพราะผมเหลือโควต้าอีกแค่เรือนเดียวแหละนะครับก็ยังไงลองดูกันนะครับเรือนนี้ผลิตแค่ห้าร้อยเรือนทั่วโลกแล้วก็เข้าไทยไม่ถึงสิบเรือนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทางแบรนด์รอบหน้าจะได้มาอีกหรือเปล่านะครับ แต่รอบนี้เพื่อนๆดูไว้เลยว่าโคตรน่าใส่นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ